ไม่แน่ใจอ่ะพี่
ไม่มี
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วมั้งไปกันเลยดีกว่า ไปหาเหยื่อกัน
ไปพี่
mark ใครสักคนนำเด mark ใครสักคนนำ
มัน mark ไม่ได้พี่
หากินกัน
ไม่มีใคร mark ได้เลยไปเลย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 
โอ้ พิมพ์บอกเลย go ไปไปไป
เอาแต่มาเอาแต่มาไปเอาแต่มาไป
แล้วจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะไปไหน
ไปก่อนเอาเท่มาไปก่อน
ไปก่อนเราไปเรานี่ไง
ไปก่อนไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมแต่ไปก่อนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะได้หาเป้าหมายให้
เฮ้ยพี่พิมพ์บอกหน่อยเอาแต่หมาพอ คนอื่นยังไม่ต้องมาหรอกพี่พิมพ์บอกในคิวหน่อย
โอ้แล้วเดินกันแบบเป็นกระบวนจัดเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก็ได้ครับ
สะพานนะพี่
ตรงนี้มานี่เลยมานี่เลย
สะพานสะพานกับมาตรงสะพาน
ตามพี่บัสไป
รวมสะพาน
จริงๆพี่ส่งในคิวเลยก็ได้พี่ต่างชาติมันจะได้รู้ด้วย
ได้ อ่ะค่อยๆมาก็ได้
ไอ้เป้มึงวิ่งช้าจังวะ
คาราวานอ่ะเพราะเราจะไปไล่ตีม้าตีฟาร์มมันกันไง
อ๋อตีฟาร์มได้
เป้มึงวิ่งช้าจังวะ
เฮ้ย โอ้คุณเมตรเท่าไหร่ดีกว่าว่ามาเลย
เฮ้ยแต่มันมีตัวดักตรงนี้นะมันมีตัวดักตรงนี้นะ
เราเจอใครแล้วก็ไถไปเลยเจอใครแล้วก็ไถไปเลย
เราเจอใครเราเนี่ยแนว
ตรงนี้
แก๊งม้าเราเยอะ
วิ่งเอา
ไอ้เหี้ยดากอนฟอร์เอเชียแม่งฟอร์มมานำว่ะ
ไม่มี
ใครนำก็ต้องโดนด่าใช่ไหม
ไม่มีสเกลโลเอาไอ้นี่บอกมีดเมียไม่เราต้องข้างบนดิ
เฮ้ยทำไมทุกคนวิ่งช้าจังไงผมต้องรอวะ ผมเปิดก่อนไม่ได้
พี่เราต้องรอเพื่อนเรา
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
ไม่ถ้าเห็นเป้าหมายรอก่อนครับเข้าพร้อมกันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหนีได้
ไม่เราต้องคุมหลังให้เพื่อนเรานะพี่เพื่อนเรามันวิ่งกันช้าไง
ใช่อย่า
ไม่ต้องคุมพี่ช่างแม่งเลย
ว่าแต่ทำไมวิ่งเร็วนะวะ
ผมเป็นเคลื่อนที่ออเลยพี่ผมเป็นเคลื่อนที่ออ
อ๋อดีพี่ก็สายเคลื่อนที่นะแต่ช้ากว่าเยอะเลย
เมื่อกี้จะต่อให้วิ่งก่อนเฉยๆแบงค์
เฮ้ยเราจะเอา
ไล่แซงหมดแล้วเนี่ย
ว่ากรแม่ง ไอ้นี้ว่ะต้องอ้อมบนว่ะดูทรงละเราเข้าทางบนดีกว่า
จากกอนฟอร์มเอเชียโดนแล้วเนี่ย โดนแซงแล้ว
เราขึ้นไปทางแม่มดก็ได้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วไฮฟ์เราตีไหมไฮฟ์เราจะตีไหม
ตีพี่ตี
พี่
ถ้าฝั่งรอแกนี่ตีเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวเรายืนรอกันก่อนนะพี่เราต้องเข้าเราเก่งลุมพี่
ได้ครับเดี๋ยวเรารวมพลกันตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก่อนรวมพลกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าพร้อมกัน
พี่ต้องพิมพ์ในกิวด้วยว่า stop ตรงไหนพี่ต้องพิมพ์ในกิวด้วย
โอเค
ไป
แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นเราหยุดเดี๋ยวมันก็หยุดตาม
ไปเป็นก้อนนะไปเป็นก้อน
เออใช่ใช่
มัน
เฮ้ยต้องนำแล้วต้องนำแล้ว
นี่ยังไม่รวมวานนะเนี่ย
วานก็วานแต่ว่าโดน10 CV ดูนี่มันก็ต้องแตกเหมือนกันน่ะ
เออคูณ10คูณอะไรอ่ะต้องแตกอ่ะเออ
โอ้โห
หมายถึงเราใช่ไหมต้องแตก
ใช่ใช่เรานี่ลอยกลับบ้านเลย
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยพี่วานพี่ส่งมาผมก็ต้องเล่นนะ
นี่ทางขึ้นทางขึ้น
รอเพื่อนหน่อยฮะ
รอ
รอเพื่อนหน่อย
รอเลี้ยงแถว
อ้อมหลัง
ตัวมันเดี๋ยวมันรู้ตัวก่อน
ปิดหลังปิดหลัง
กระดาน
ปิดหน้าปิดหลัง
เออหยุดรอไปก่อนหยุดรอไปก่อน
เลี้ยงแถว
เลี้ยงแถวด้วยเลี้ยงแถวด้วยเลี้ยงแถว
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
เอ็มไม่ต่อได้เอ็มไม่ต่อแล้ว
ตีแม่งเลยรอเฮียอะไร
ผีแบบกูไม่รอแล้ว
ด้านหลังก็มาด้วย
อ่ะไป
ทางโล่ง
นี่ไม่ตบตัวเดียวเนี่ย
เอ้ยมันมีทับไหนวะมันวิ่งกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
รวมติ๊ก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 บอกก่อน
เฮ้ยรอตรงนี้ก่อนไหม
ทีแรกว่าจะอ้อมทีแรกว่าจะอ้อมหลังมันอ้อมไม่ได้ว่ะมันติด
ใครตีมอนเนี่ย
ตกลงเราตีไฮฟ์ได้แน่นะ
ตีได้พี่ตีได้ครับ
โอเค
ถ้าฝั่งเนี้ยตีได้พี่
ถ้าได้
แต่อย่าไปตีฟาร์มเขาแค่นั้นเองครับแต่อย่าไปตีฟาร์มเขาตีแค่ตัวบน field ครับ
อ๋อตีพวกตอกธงได้ไหมเนี่ยที่พี่ mark เนี่ย
ได้หมดได้หมด
ไป
ไม่แน่ใจ
เนี่ยงั้นก็ไถไปเลยไถไปตรงที่เขาตอกธงอยู่
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไปไปด้านล่างด้านล่างเลย
ขอนั่นหน่อยพี่
ใช่
เราไปเป็นแก๊งนี่เฮ้ย
เฮ้ยกลัวอะไรกลัวอะไร
เขาต้องแต่ขบวน
ไอ้เหี้ยมันหนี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 
ถัดไปข้างบนนี่ถัดไปข้างบนนี่ฟาร์มอ๋อแต่เราไม่ตีฟาร์มไฮใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเลยไป
ไม่ตีครับพี่ตีแค่คน
เราไม่ตีฟาร์มเราไม่ตีฟาร์มเขาจะได้ไม่ตีฟาร์มเรา win win เออทำไมมาเขาวิ่งไวจังอะ
เฮ้ยไม่พี่บอยพี่เอาลามาป่ะเนี่ย
โอ้
ช้ามากเลยอ่ะ ลังท้ายเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรเฮ้ยพี่วัน
หยอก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 
หมาบุก
พี่บอย
นี่มันรู้งานว่ะฝรั่งนี่มันรู้งานว่ะมันหยุดรอพวกก่อน
เฮ้ยแล้วคนที่ยืนทำป้อมอยู่อะไรเนี่ยวิศวกรเขาไม่ไปหรอ
ไปลุยครับ
เอาเลยครับเลยครับวิศวกรนะ
เลย
ฝูง
วิศวกร
เองเด็กช่างหรอ
คุณเป็ดคุณเป็ดแล้ว
แรงลงแรงลงแรงลง
ไหนวะ
คุณเก้า
สถาบัน
แรงลงแรงลงครับปับปับปับ
ปับปับ
แรงลง
นี่ว่าหัวกิ้ว
มีเขามีม้าวิ่งสวนมาตัวหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเดิน
สวนเลย
โอ้โหแม่งสวน
เลยสวนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรเงี้ย
โอ้โหโดนล้อมคูณ13 14 15ไปต่อครับไปต่อครับ
นี่ไงนี่ไง
แกงสยาม
ความตาย
นี่วิศวกรวิศวกรอีกตัววิศวกรอีกตัววิศวกรอีกตัว
อะไรเฮ้ยไปตีคนเดียวได้ไง
ไม่ตีฟาร์มไม่ตีฟาร์มเนี่ยไปเนี่ย
อันนั้นมัน free to play พี่มันเป็น
โอเคได้ไปไล่ไถไปครับไถไปมากันเต็มเลยเว้ยให้มากันเต็มเลยเว้ยเหยื่อ
เฮ้ย
สับเขาให้
ไปไหนเพื่อน
มันเป็นแท้งนะเว้ย
เอ้ยเรียบร้อยทีเดียว2 วิ
แทงก็แทงเหรอชั่วโมงเนี้ย
กระปูมาแต่
ไป
โอ้ย
JK ครับ
ไม่ตีฟาร์ม
ไม่ตีฟาร์มไม่ตีฟาร์ม
อันนั้นไม่ F2P
เจตัดวิ่งใส่กันเลยนะเจตัด
ไประวังระวังตัวเวทข้างล่างระวังตัวเวทข้างล่าง
ดูหลังด้วยนะดูหลังด้วยนะมีใครมาเปล่า
ไม่เป็นไรหลังผมคุมอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครยิงมีใครยิงอ๋ออยู่ข้างล่าง
เวทยิงขึ้นมา
โอเคจะหนีไปไหน <laughs> มาเจอกองทัพม้าขนาดนี้
นี่ยังไม่รวมวานนะพี่วีพี่วียังไม่มานะกับพวกวานพวกคนไทยแบบที่เหลือ
นี่ทางขึ้นมาแล้วทางขึ้นมาแล้วลาบธนูเวทมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาลุมทาง
มีงานไวเร็ว
ป่า
ไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเอ้ย
นี่ฟาร์ม GC เหรอนี่ฟาร์ม GC ตีได้ฟาร์ม GC ตีได้
GC มันไม่ใช่นี่
ตีแล้วครับลุม
เฮ้ย
ตีเลยเนี่ย
BC ตีไม่ได้นี่ใช่ไหมอย่าไปตีนะ
เน้นป้อนหมาเดียวก่อนอย่าแยกตีกันนะเจ็บนะ
B ข้างหน้าเป็นกอง BH อะเข้าเลยไหมลองเข้าดูแล้วกัน
อะไรนะ
ข้างหน้ากอง BH อะเข้าเลยป่ะ
เข้าพี่เข้า
อ่ะลุยครับลุยครับ
ลุยลุยลุย
หนีเขาหนีเขาหนี
ใครเนี่ยเอาแม่งเลยเนี่ย
ไทยต้องบอกว่าไทยใช้คำว่าไทย
เอาแทงก่อนไหมแทง
ไปลุมครับลุม
แทงก่อนเนี่ยมันจะโดนคูณ15ใช่ไหม เอามาคูณ15เอามาแทงแข่งแค่ไหนคูณ15นะ2ละ34แล้วเนี่ย
ใช้ดาบโดน
เฮ้ย ต่อครับ ต่อแล้วใครตีดาร์กลิงอ่ะใครตีผิด
มาด้านล่างมาด้านล่าง
มาเลยต่อเลยครับเร็ว เดี๋ยว
ด้านล่างเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
ถ่ายลงไปถ่ายลงไป
ถ่าย
คูณ5แล้ว คูณ
เอาไปดักหน้ามันดักหน้ามันดักหน้ามัน
เฮ้ยมันหนืดมันเดินไม่ออกหรอกโห
ขึ้นบนนะขึ้นบนนะขึ้นบนนะครับขึ้นบน
ได้พี่ ขึ้นบนไปโยก
ด้านล่างมาด้านล่างมาเบียดมา
มีครับ
อ๋อข้างล่างก่อนข้างล่างใกล้กว่าข้างล่างใกล้กว่า
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อน
ล่างก่อนล่างก่อนล่างใกล้กว่าล่างบนนะใครอยู่ใกล้ไหนขึ้นเลยครับ
บนนิ่มพี่บนนิ่ม
บนนิ่มมันไปบน
อยู่ข้างล่างไปทับบินอยู่ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นมาข้างบนก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวทับบินมันสอยฟรีครับ ให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน
ตีปาไปนะตีปาไปนะ
ไม่ได้อย่าเขาบอกว่าอย่าตีก็อย่าตีเลย
ไม่พี่
ไม่เป็นไรพี่
BH ใช่ไหมโอเคถ้าตีได้งั้นตีเลยครับ
เอา GC ได้เอาตีเลย
GC A ได้หมดเลยครับ
ข้างล่างโดนตีอยู่อ่ะ
ไปพี่เสริม
ทับบินข้างล่างทับบินเรา
ตีพี่
เราตีไม่ถึงนะดิ
อย่าไปเล่นใกล้ จุดอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับถอยมา ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อน
บวกเลยเนี่ยบวกเลยผมบวกแล้ว
ข้างบนพี่ข้างบน
ขึ้นบนนะครับพยายามขึ้นบนพยายามขึ้นบนไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้มันออกมาที่โล่งๆเราค่อยเข้าไปครับ
ขึ้นบนเอาคนที่มายืนข้างบนเนินน่ะดีกว่า
เฮ้ย GC มันมาปิดเนินแล้วเรามารวมเนินดีกว่า
ได้ครับได้ครับรวมตรงทางขึ้นนะทางขึ้นเนินนะ รวมก่อนตอนนี้เรากระจายแล้วมากลับมารวมก่อนครับ
รวมก่อนมารวมก่อนมารวมก่อน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เอ้ยฝรั่งมันก็เล่นรู้เรื่องเหมือนกันนี่วะ
โอเค พร้อมครับไป ขึ้นบนครับขึ้นบนครับขึ้นบนครับ
ขึ้นบน
เลยสวนเลยสวนเลยสวนเลย
เฮ้ยแม่งรู้มากหนีแล้วหนีแล้ว
ขึ้นบนเลยนะไอ้ข้างๆไม่ต้องสนใจมัน
วิ่งไว จะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน
ทับเวทครับ
ไหน
บ้านมันอยู่
ถึงแล้วทาโร่แล้วครับแล้วทาโร่แล้ว
ไม่เป็นไรเราไล่ไปไล่ไปไล่ไป ทับบินช่างมันช่างมันช่างมัน มา
เฮ้ยลุงแทงแม่งก่อนเลยเนี่ยไอสัตว์แม่งถึกเหรอ
แบ่งกำลังไปเอาทับนี่
มึงถึกเหรอมึงดูมึงจะคุณเท่าไหร่คุณไปแหละ
ขึ้นไม้หมดก่อนเดี๋ยวเราลากเขาขึ้นมาแล้วเราค่อยไปข้างหลังต้องไปทีละฝั่งครับทีละฝั่ง
เราเอาทีหลังได้
อย่าไปตีครับลากขึ้นมาข้างบนก่อนล ขึ้นมาข้างบนก่อน เนี่ยไอ้พวกนักเวทพวกนักธนูเคลียร์พอเคลียร์ตรงนี้หมดเดี๋ยวเราค่อยกลับไปข้างหลังนะที่มันเดินตามขึ้นมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เลยปิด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 เลยนั่นน่ะ เหี้ยแม่งเข้าบ้านเหรอพี่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้วเข้ามาไม่ได้แล้ว แบบไม่ได้แล้ว
ไอ้จับดื้อเหรอ ไอ้เหี้ยรถถังยังเลี้ยวเลยนะ
ไม่ทันครับไปม้าตรงไอ้ไกด์ครับไกด์ทีเอส
ไปครับไปครับ
เออ นั่นแหละ
ไกลครับไกลออก
โหเยอะว่ะ เยอะว่ะพี่ว่าเราถอยดีกว่าเราถอยดีกว่าครับไม่งั้นตายหมู่ พี่ว่าเราถอยดีกว่าครับเราถอยดีกว่าเราถอยดีกว่า เราถอยเลยครับเราถอยเราถอยแล้วไอ้เล่นไอ้พวกข้างหลังเนี่ยไอ้พวกข้างหลังเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยครับ มันเยอะมันเยอะเราอย่าเข้าไปบวกไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับมารวมพลกันใหม่
ล้อมบ้านแม่งเลยไหม
<laughs> เสีย
กลับไปทางไหนพี่กลับ
ข้างบนครับข้างบนครับข้างบนขึ้นบนครับมันจะมีฟาร์มมีอะไรอยู่เนี่ยไล่ตีฟาร์มดีกว่าครับข้างบนฟาร์ม GC อะเพียบเลย ขึ้นมาข้างบนนะ
โอเคตามมาพี่ไปอยู่
ตามพี่มาก็ได้ตามพี่มาก็ได้
เอาฟาร์มบนฟาร์มบน
เนี่ยฟาร์มข้างบนเนี่ยแถวๆเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้มันใกล้บ้านมันออกมาหลอยฟรีไง มาหลอยแล้วมันก็วิ่งเข้าบ้าน ลากมาลากมาลากมา
แต่แบบนี้มันก็เสีย stamina นะเข้าออกบ้าน
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ถ้ามันเดินล้ำมา ถ้ามันเดินล้ำมาแบบไม่ใช่บ้านมันอ่ะเราย้อนสอนไปตีมันแม่
ได้ถ้ามันเดินมาไกลนะถ้ามันเดินมาไกลอันเนี้ยเคลียร์เลยเคลียร์เลยไอ้พวกฟาร์มพวกอะไรไล่ขึ้นไปครับไล่ขึ้นไป
กูลังท้ายแล้วกูลังท้ายโอ้กูโดนลุมโดนลุมโอ้
ใครโดนลุมอะไรวะ
ลุมลังท้ายลังท้าย
ไม่รู้ไม่สนเลย
ตามกลุ่มไม่ทันตามกลุ่มไม่ทัน ป่าต่อไล่มาไล่แล้ว
ไม่ทันไม่ทันโอ้ทอเว่จะไล่ทำฟ้าเวอร์
เลือดแดงแล้ววะเลือดผมแดงแล้ววะ ต้องเดินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เข้าสุดท้ายอย่าเพิ่งไปเข้าคนแรกมาได้
เดี๋ยวก่อนนะข้างบนไม่มีละ
นี่ถ้าเป็นตามผม
ไหนมีใครเจอบ้างไหมเจอเป้าหมายป่ะอ๋อนี่ไง
ใครเจอเป้าหมายบอกชี้เป้าด่วน
มาเล่นแถวบ้านเรามาเล่นแถวบ้านเรา
มันใกล้บ้านมัน
เราต้องขึ้นอีกเราขึ้น
มันเข้าบ้านหนีได้
ใช่ใช่
ไงลูซิเฟอร์บอกตามข้ามาเนี่ยลูซิเฟอร์บอกตามข้ามา <laughs> ไม่มีใครตามมึงเลือดรอก่อน
เอ้ยเนี่ย ไปกับลูซิเฟอร์ไปกับลู
ไปตามไปตามไปเป็นก้อนไปเป็นก้อน ตามรถ
ลูซิเฟอร์ก็ตีสิมึงยึกยักยึกยักเหลี่ยมนักนะมึง
ว
โดนโลแล้วโลแล้วเลือดหาย
มากันเพียบ
ขอแตะหน่อย
โอเคเสร็จแล้วเดินขึ้นครับแล้วอ้อมเลยครับเดินมาทางซ้ายทางซ้ายอ้อมครับอ้อมให้มันเดินตามทางซ้ายทางซ้ายนะ เพราะว่าตอนนี้มันมาเต็มเลยครับข้างล่างอ่ะ
ใช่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 แล้วมันมีบ้านเล่น
ออกซ้ายครับออกซ้ายหนีหนีหนี หนี
ม้าเราเก่งที่โล่งนะเนี่ย
มันตามเราไม่ทันอยู่แล้ว ปล่อยให้ม้ามันวิ่งตามมาเรื่อยๆปล่อยมันม้าวิ่งตามมาเรื่อยๆ
ขอสติ๊กเกอร์กินนาราหน่อยครับจุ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 
มาก่อน
จุจุจุ
นี่โหเพื่อนโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลยมาเลยพอเพื่อนใกล้ตายแล้ว มันเยอะมันเยอะมันเยอะ มันเยอะมันเยอะ ไม่ใช่เพื่อนเราด้วยกลับอย่างโหด หนีมาก่อน
เดี๋ยวมาใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมาใหม่ดีกว่ายังมาอย่างนี้แม่งมันว่ะพี่
เราอย่าตายง่ายเดี๋ยวมันมาเยอะเราก็หนีไง
พี่จะลากไปถึงไหนจะลากไปถึงไหน
ดู
ก็ลงมาทางเดิมกลับ
ก็กลับเลยทางเดิมเลยครับทางเดิมเลยครับ
ใช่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  ลงเลยลงเลยลงเลยลง
ไปลงล่างลงล่างลงล่าง
เดี๋ยวเราบอกว่าให้
วิ่ง
เขาเอาทัพมารวมเนี่ย
รวมตรงทางขึ้นนะรวมตรงทางขึ้นอ่ะ
เอาม้ามาก่อน
ออกเพื่อนในคิวหน่อยพี่เนี่ยมันตามแล้ว เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิอีสัตว์เอ้ยแม่งเอสไม่เอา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 ถอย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 พี่
มารวมตรงทางขึ้นก่อนตรงทางขึ้นก่อน
อะไรของหัวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอา
ไม่เอาไม่เอายิงยาวมาเลย
ไม่เอาไม่เอาดิ
มาเลยครับ วิ่งมาจนถึงทางขึ้นนะถ้าหากถึงตรงนั้นมีใครตามมาก็น่าจะเหลือแต่ม้าแล้ว
ใครโดนสโลนี่ก็เตรียมเป็นวิญญาณเลยนะ
แม่งมา
ใครล้างท้ายระวังนะ
แม่งมากันเต็มอ่ะ แม่งมากันเต็ม
มิกกี้โดนมิกกี้เลย
เฮ้ยมันตามนี้ส่งสติ๊กเกอร์จุ๊บกินลาหน่อยกินลาหน่อยกินลาหน่อย
กินลาหน่อยกินลาหน่อยกินลาหน่อย
กินลาหน่อยกินลาหน่อย
จุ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 หน่อยจุจุหน่อย จุจุหน่อยนี่เราวิ่งเร็วขึ้นนี่
มาอีกนะมาอย่าสู้นะมาเรื่อย
ๆสวนเฮ้ยหมาเราเยอะกว่าเนี่ยสวนแม่งเลยพี่
ไม่แต่ไอ้ข้างหลังอะข้างหลังมันยังใกล้อยู่ครับ ถ้าเราหยุด
ทับลากมาเนี่ยทับเวททับอะไรมันเดินมาด้วยไงเรา
ตามมาไกลๆว่ะ
นี่เดี๋ยวไอ้ทางลง
เพื่อนเราโดนว่ะ
เพื่อนโดน
เดินช้าเหรออ่ะเดี๋ยวดูจังหวะก่อนดูจังหวะแป๊บนึง
ไม่ได้เวทเข้าเวทเข้า
ไม่ได้ใช่ไหมจังหวะยังไม่ได้ใช่ไหม งั้นมาครับมาเรื่อย
ๆมันต้องถอยอ่ะเอาแต่เพื่อมันเข้ากันแล้วว่ะเอานัวแล้ว
งั้นเข้าครับเข้าครับก็ได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมัน เข้าดีกว่าครับเข้าดีกว่าครับเพราะว่าเพื่อนเราเข้าเยอะ
ใช่ใช่ใช่เรา
วิ่งช้าวิ่งช้ามาวิ่งช้า
แต่ผมอยู่หน้าสุดเลย
ทับเวทเฮ้ยได้อยู่ โหแต่ทับเวทมันมาเพียบเลยอะ
ถอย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 เรา
ถอยได้ใช่ไหมถอยได้เลยใช่ไหมถ้าถอยได้ถอยครับ
เราต้องถอยถอยสู้
ตีถอยถอยได้ไหม มันต้องถอยยาวครับต้องถอยยาวอ่ะ ถอยมาก่อนดีกว่ามา
เยอะเขาไม่ได้หลังมันเยอะ
ข้างหลังมันเยอะครับถ้าเราหยุดสู้อ่ะข้างหลังมัน
ตีแล้วถอยตีแล้วถอยอ่ะ
โอ้เสียดาย
หลังต้องเดินไง
เดี๋ยวว่าตีแล้วถอยอ่ะ
ตัว
พี่บอยพี่บอยถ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 อย
ถอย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 
มันไม่ทันนะครับมันมาเยอะครับต้องถอยก่อนนะ
ยิงยาวแล้วไม่สนละ
ยิงยาวมาเลยยิงยาวมาเลยยิงยาวมา จนถึงทางขึ้นน่ะจนถึงทางขึ้นนะครับแล้วเราค่อยกลับไปสู้
แล้วไปตีมอนกันทำไมเจแซ
แม่งตีเองพี่
เดินช้าไงเดินช้า
แม่งโลกนะ
เอ๊ะพี่วัดโดนแน่ผมเลยพี่วัดโดน
ส่งกีฬาหน่อยส่งกีฬาหน่อย
เล่นม้าต้องใส่ speed
โอ้พี่ตีดอกก็2,000เหลือ 15,000 แล้ว
เฮ้ยเฮซุสจะตีสู้นะ
มาครับมาครับ มาเรื่อยๆเลยนะเราจะมาตั้งหลักสู้ตรงทางขึ้นนะครับ
เนี่ยเดี๋ยว2,000อ่ะไอ้เหี้ย
มันตี5เฮซุสอ่ะระวังนะ
โอ้เออเฮียถึงว่าตีเข้าดอกละ2,000 2,000
วิ่งหลบมาทางนู้นหน่อย ชิดซ้ายชิดซ้าย
โอ้มันตามไม่เลิกว่ะ
ซ้ายเลยครับ
มันตามแบบรอเพื่อนด้วยพี่
งั้นพี่ว่าเราจะหยุดสู้ไหมเราถอยดีกว่า
พี่เราถอยยาวเลยพี่เราถอยยาวกลับบรีเลือดแล้วเดี๋ยวเราเอาม้าไปใหม่พี่
ได้ครับได้
น่าจะสักประมาณ
ดี
ตอนนี้ มันกำลังฉุนอยู่เราไปส่งจูจูใส่มันไงมันฉุนอยู่
ได้มา 13,000 แล้วเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่เปลี่ยนใจแล้วไปทางขวาดีกว่าไปทางขวาไปทางขวาตรงที่มันตอกธงกันอ่ะ
พี่ mark ก็ได้ครับ mark ในกิวเลยพี่
ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม
นี่ตรงนี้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  mark กิว mark กิวเนี่ยตรงนี้
พี่ mark ในกิวแล้วก็ไอ้กดคาราวานนะครับ
ให้
พิมพ์ว่าเฉพาะม้าเหมือนเดิมอ่ะพี่ม้าเหมือนเดิมอ่ะ
พี่ไม่ใช่ R4 พี่ไม่ใช่ R4
ระวังไอ้เฮซุสนะ4ทับตรงนั้นน่ะน่าจะ T5
จริงเหรอ
มันพลัง60กว่าล้านนะ
พี่ไม่ได้มัน T5 หมดแล้ว
อ๋องั้นอย่าไปเลยงั้นอย่าไปถ้างั้นเสี่ยงเกิน ถ้า tier 5ไม่
พี่แบงค์ไหวแล้ว
ถ้า tier 5ไม่ไหวครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเท่าไหร่อ่ะแต่มัน60กว่าล้านอ่ะเฮซุสอ่ะ
เฮซุส T5 หมดแล้ว
T5 หมดแล้วมัน อืม
ตอนนี้เหมือนแม่งลองฉุนอ่ะบอก
เฮซุส66 ล้านอ่ะ
แม่งไปตี BC แล้วแม่งบอกไม่ตีเที่ยนี่ตี BC แทนก็ได้วะ
<laughs> ป่วน อย่าให้มันฆ่าได้
แม่งหาที่ระบายอารมณ์ไงพี่เราไปปั่นมันไง
เรานี่หาตีนให้เพื่อนนี่หว่า เพื่อนบอกกูก็ตอกตะปูของกูอยู่ดีๆพวกมึง มาลากตีนใส่เฉยเลย
เอาว่าแบงก์ก็13,000ว่าขิงได้เวลาขิง
เขาหยุดตามแล้วครับกองทัพใหญ่เขาหยุดตามแล้วหาจุดรวมพลแล้วสวนหาจุดรวมพลแล้วสวนตอนนี้กองทัพใหญ่เขาหยุดตามแล้ว
เลือดน้อยอะดิพี่
ใครเหรอ ใครเลือดยังมีอยู่
มี90,000ได้ไหม
อุ้ย90,000สบายพี่
ได้ตรงสะพานแล้วกันเดี๋ยวเรามารอตรงสะพานใครเลือดแดงกลับเลยแต่ใครยังสู้ได้รอตรงสะพานครับ
สะพาน เฮ้ย
อ้าวพี่เจมโอ้โหเข้าผมก็ว่าอยู่พี่เจมพี่เจมด้วยไง ขอฟังเสียงหน่อย ไม่ได้ฟังเสียงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ผมเข้ามาตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับ
กันเลยก็เลย
บวกกันแล้วใส่ลงใส่เลนข้างหน้า
ผมว่าชื่อเลิฟหีดีสุดแล้วพี่เจม แม่งเฟี้ยวพี่
ชื่อเก่าประวัติมันเยอะเดี๋ยวเขาเตะ
เอา แล้วมันตี BC
ผมว่าไปเลยครับตอนนี้ไปเลยครับไปเลยไปได้ ไปเลยครับย้อนไปทางเดิมครับมาใครจะสู้มาทางเดิมครับมาเลย
แม่งมันดีว่ะพี่เมื่อกี้เนี้ย เนี่ยพวกคนหน้าเก้ายังบอกเลยพี่ว่ามัน ขอแบบเมื่อกี้
เขามีอยู่6กองครับ เท่าที่เรามีอยู่สู้ได้เท่าที่เรามีอยู่สู้ได้
ช่วยเจโคข้างล่างก่อน
เอาเดี๋ยวเราไปรวมกันหน้ากำแพงเหมือนเดิมนะเราไปรวมกันหน้ากำแพงเหมือนเดิมนะ
ได้
เจอกันตี 2พี่
ตีรอบใหม่อ่ะพี่ ไอ้สำหรับคนที่มาใหม่
เจอกันตี 2พี่ทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ย เออว่ะนี่จะเที่ยงคืนแล้วนี่ว่ะพรุ่งนี้พี่หยุดไงมาดัน
ตรงทางขึ้นอ่ะเข้าได้ครับเข้าได้ไป
นี่พี่วีมาแล้วเดี๋ยวผมไปรีเลือดก่อนผมตามพี่วีมาแล้วแกยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยเดี๋ยวแกรอรวมใหม่ก่อนด้วยก่อนก็มาแล้วเนี่ย กลับไปรีเลือดเลยครับกลับรีเลือดดีกว่าพี่แล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่ก่อนเริ่มมาแล้วเนี่ย
ได้เคลียร์ก้อนนี้ก่อนก้อนนี้เคลียร์ได้ครับก้อนนี้เคลียร์ได้
เฮ้ยผมเอาลอยกลับบ้านดีกว่าลอยกลับบ้านมันไวกว่า
เนี่ยกรกับพวกวานเรามากันแล้วครับเดี๋ยวเราต้องเล่นขบวนม้าอีกรอบหนึ่ง
มัน ข้างหลังเลยครับ
สนุกก่อนนะ
เดี๋ยวให้พวกเขาอ่ะพี่เดี๋ยวให้พวกกรอ่ะโฟกัสทัพใหญ่ไปเลยพี่เราโฟกัสทัพม้าเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยแม่งเอา
มันนะ
ถนนไว้
เมื่อกี้พี่บัสสั่งการแบบเฟี้ยวมากพี่เมื่อกี้เฟี้ยวเลยพี่
จริงๆอ่ะพี่น่าจะ mark ได้เดี๋ยวไปขอ R4 ดีกว่า ถ้า mark ได้ว่าแบบเล็งตัวไหนไปทางไหนอะไรอย่างงี้นะมันจะดีกว่านี้เยอะเลย
ใช่มันคนในกิวจะได้รู้ด้วย
ข้างหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าเหรอครับ
ใครกลับได้กลับเลยนะไปรีเลือดเลยวานมากันหมดแล้วไปรีเลือดเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเล่นกันใหม่
ไปไหนอ่ะน้องนก
ตามไม่ทันหรอกเดี๋ยวมันขึ้นข้างบนครับ
พี่ไม่ผมว่าไม่ต้องตามมันก็ได้กลับมารีเลยก็ได้เดี๋ยวเรากลับไปเล่นกันใหม่ชุดใหญ่เลยทีนี้
เลยเราแดงแล้ว
ถ้าแดงแล้วตีให้กลับบ้านลอยกลับบ้านเลยก็เร็วดีครับ
พี่แล้วผมยังฮาไอ้นั่นแม่งแบบ แม่งมั่นใจมากเลยแม่งเดินมาแม่งเดินถือมาเดลีมา แม่งยืนไม่ถึง5 วิเลย
สนุกว่ะสนุก
เจอกองทัพมดไปเป็นไงล่ะ
เฮ้ยผมได้มาอีก 2,000 นะเมื่อกี้
เยี่ยมยอด
ได้อยู่
ก็พอได้ทำมาหากินซื้อ elixir อยู่นะ